คลิปนี้พี่โอคุยถึงหนังชีวิตรักที่ทำรายได้สูงถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐที่ญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ชื่อภาษาไทยว่าตลอดมาตลอดไปคือเธอ ใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่นทับศัพท์ว่าอิโตะ และชื่อภาษาอังกฤษในประเทศไทยคือ Our Tapestry of Love ครับ
Tapestry.
Tapestry แปลว่าพรม
พรม
เรื่องนี้เกี่ยวกับพรหมลิขิตสวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอเค นิติเทพครับ คลิปนี้ถือเป็นคลิปที่คุยเรื่องหนังแบบเฉพาะเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วไม่รู้ว่าเราเป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ คลิปนี้ถึงจะทำช้าแต่ก็ทันเวลาเนื่องจากว่าวันที่ เจ็ด มกราคมและวันที่ สิบสี่ มกราคมนั้นไม่มีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายในประเทศไทยเลย เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ ทำให้หนังเก่าที่ค้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยืนโรงยาวเป็นเดือนๆ รวมทั้งหนังเรื่องนี้ด้วย ซึ่งเป็นหนังเล็กนิดเดียวเข้าฉายเพียงแค่ไม่กี่โรงในสายตาของบ้านเรานะครับ ถือว่าเป็นหนังเล็ก แต่ที่ญี่ปุ่นเรื่องนี้ฉายไปเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว ได้เงินทำกำไร เอ่อ ทำรายได้ได้ถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เฉพาะที่ญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ แสดงว่ามีคนชื่นชมสูงมาก แม้ว่าคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี จะไม่สูงเท่าไหร่นักก็ตาม เฉลี่ยคือมีคนมาโหวต ส่วนใหญ่คนที่โหวตใน ไอ เอ็ม ดี บี อาจจะไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นนะครับ อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เขาไม่ได้ชื่นชมหรือว่าปลื้มกับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรของญี่ปุ่นมากนะ ก็เลยให้เฉลี่ยแค่นี้ ห้า เต็ม สิบ ซึ่งก็มีคะแนนช่วยของพี่โอลงไปแล้วด้วยซ้ำ เรื่องนี้ชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าอิโตะ อิโตะนะครับ ไม่ใช่อิโต้ ไม่ใช่มีดสับหมู อิโตะ หมายถึงเส้นด้าย เส้นด้าย แล้วก็ในเรื่องนี้มันหมายถึงไหมพรม ก็คือด้ายแนวตั้งกับแนวนอนมาถักทอรวมกัน มันก็จะเป็นผ้าผืนใหญ่ถ้าเปรียบผู้ชายเหมือนเส้นด้ายแนวตั้ง ผู้หญิงเหมือนเส้นด้ายแนวนอน รวมตัวกันหลายๆครั้ง มันก็จะเป็นผ้าที่อบอุ่น ให้ความอบอุ่นกับร่างกายได้ แม้แต่ในยามหนาวเย็นจัดๆ ซึ่งโลเคชั่นของเรื่องนี้มันอยู่ที่ฮอกไกโด เป็นที่ที่อุณหภูมิต่ำที่สุดของญี่ปุ่นนะครับ อยู่ในพวกซัปโปโรฮอกไกโดเนี่ย มันจะหนาวเย็นเกือบจะตลอดปี มันมีเสน่ห์ในเรื่องนี้อยู่หลายอย่าง คลิปนี้พี่โอจะขอพูดแบบไม่สปอยเนื้อหนังนะครับ แต่ก็จะแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้กัน เพราะเรายังเหลือเวลาดูอีกตั้งเยอะอีก ถ้าได้ดูคลิปนี้ในสัปดาห์แรกๆ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมยังหาดูได้ทันอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีน้อยโรงก็ตาม เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศไทยไปวันที่ สามสิบ มกราคมธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือปีที่แล้วเข้าฉายพร้อมกับ Monster Hunter เพียงแค่ สอง เรื่องเท่านั้น เดิมทีสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายของสิ้นปีจะมีคุณชายใหญ่เข้า คุณชายใหญ่ก็เลื่อนไปแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นหนังเรื่องอื่นๆที่เข้าฉายในสัปดาห์ต่อๆมาก็เลื่อนหมด แล้วพี่โอก็เลื่อนการทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าติดเหตุการณ์อ่านข่าวติดข่าวโควิดติด ภารกิจช่วงปีใหม่หลายๆอย่าง ก็ต้องขออภัยที่ทำคลิปช้าด้วยนะครับ นอกจากจะแนะนำหนังเรื่องนี้จะแนะนำเพลงเพลงนี้ด้วย เพราะเรื่องนี้เสน่ห์ของเรื่องนี้สร้างขึ้นจากเพลงได้แรงบันดาลใจจากเพลงฮิตของ นากาจิมะ มิยูกิ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อเพลงว่าอิโตะนี่แหละ อิโตะของเขาก็อิโตะในเพลงหมายถึงเส้นด้าย แต่อิโตะเรื่องนี้ก็คือเส้นด้ายที่ถักทอเป็นไหมพรม ชื่อภาษาอังกฤษ ตั้งชื่อว่า Yarn Yarn
Yarn.
Y A R N ซึ่งหมายถึง
เส้นด้าย
พรมนะครับ และเนื้อเพลงที่แปลว่า เส้นด้ายที่มาบรรจบกันเปรียบเสมือนพรหมลิขิตนั้นก็เท่ากับ พรหมในที่นี้ก็คือไหมพรมไม่ใช่พระพรหมนะครับ สะกดพอพานรอเรือมอม้าพรหมลิขิตถูกต้องกว่าพระพรหมพอพานรอเรือหอหีบมอม้าลิขิต เพราะฉะนั้นพี่โอไตเติ้ลขึ้นชื่อหัวข้อในเรื่องนี้ไม่ผิดนะครับ พรหมจริงๆ พรหมพื้นนี่แหละ พรหมห่อตัว พรหมโพกหัว พรหมอะไรก็แล้วแต่ ก็เนื้อเพลงเขาว่าอย่างนั้น เราเจอกัน มันเป็นเรื่องบังเอิญ มันเป็นเดี๋ยวพี่โอว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปหาเนื้อเพลง ใน YouTube ใน Google แปลแล้วก็ฟังไปด้วย แล้วก็มาดูคลิปนี้ แล้วไปดูหนังจะได้อารมณ์มากกว่าเยอะ เพราะตอนที่หนังฉายในตัวอย่างพี่โอก็ฟังเพลงมาก่อนนะครับ เพลงเพลงอิโตะของนากาจิมะ มิยูกินี่แหละ รู้สึกว่ามันเพราะมันซาบซึ้งมาก แล้วเมื่อมาดูในหนังเนี่ย เพลงนี้แทรกอยู่ตรงจุดที่เหมาะสมมากคล้ายๆกับตอนที่เราดู แฟนเดย์แล้วก็มีเพลงฝันลำเอียงของพี่แจ้ มัน กระแทกจิตใจอย่างรุนแรงประมาณนั้นเลยนะครับ หนังเรื่องนี้จัดอยู่ในหมวด โรแมนต์ซึ่งพี่โอดูแล้วพี่โอว่าความโรแมนติกของเรื่องนี้มันไม่เท่ากับความ มีชีวิตชีวาเป็นดราม่าเข้มข้นมากๆ น่าจะจัดอยู่ในหมวดดราม่าหรือหนังชีวิตด้วยซ้ำไม่น่าจะเป็นโรแมนต์อย่างเดียว เพราะว่ามันโรแมนต์อะไรกันมันแบบว่าร้องไห้เสียน้ำตาทั้งเรื่องนะครับ นอกจาก ความมีเสน่ห์จากการเอาเพลงมาทำเป็นหนังแล้วยังเอาชีวิตจริงของวัยรุ่นทั่วๆไปที่มีความรักตั้งแต่ตอนม.ต้น มาตีแผ่ได้อย่าง ได้อย่างสมจริง ซึ่งถึงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแต่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงแต่พี่โอเชื่อว่าคนเขียน เขาก็ต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวรวมถึงประสบการณ์ของเพื่อนๆ ถึงได้เขียนได้ตรงใจขนาดนี้ไม่ใช่ตรงใจเฉพาะวัยรุ่นญี่ปุ่นพี่โอว่าวัยรุ่นทั่วโลกวัยรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นประเทศไทยซึ่งเราใกล้เคียงกับญี่ปุ่นเนี่ยก็จะน่าจะคิดแบบเดียวกันมันมีคำพูดของตัวละครเอกในเรื่องนี้คือตัวพระเอกเนี่ยพูดว่า ความรักตอนม.ต้นมันไม่ใช่ความรักที่จีรังยั่งยืน แล้วถ้าเราไปสำรวจจริงๆเราเห็นว่าเพื่อนๆของเราทุกคนเกือบทุกคนรวมทั้งตัวเราเองด้วยเรามีความรักเรามีแฟนตอนม.ต้นแล้วเราคิดว่าเราจะผูกพันเราจะรักกันไปตลอด ร้อยทั้งร้อยคิดอย่างนี้แต่เมื่อเราโตขึ้นมาถึงวัยวัยม.ปลายวัยมหาวิทยาลัยวัยทำงาน ความรักตอนม.ต้นมันหายไปหมดแล้วบางคนลืมไปแล้วด้วยซ้ำ เป็นอย่างนั้นกันไหมครับมีสักกี่คนมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ความรักม.ต้นจะยั่งยืน จนครองรักกัน จนแก่จนเฒ่า ยากมากเรื่องนี้เอาตรงนี้มาเขียนได้เป็นเสน่ห์ ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วเสน่ห์ที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องนี้จับยุคของ เฮเซก็คือยุคที่พระเจ้าอากิฮิโตะขึ้นครองราชย์เป็นพระจักรพรรดิของ ญี่ปุ่นเป็นศักราชรัชสมัยเป็นปีแรก แล้วก็กินเวลายาวไปจนถึงยุคเฮเซ อ๋อเฮเซนะครับพระเจ้าอากิฮิโตะเฮเซแล้วก็ ยุคปัจจุบันคือยุคเรวะเท่ากับว่าตัวละครทุกคนสองคนเนี่ย รวมทั้งเพื่อนๆของเขาด้วยเกิดในยุคเฮเซปีแรก แล้วก็มีชีวิตอยู่จนถึงยุคเรวะหนังก็กินเวลาประมาณสามสิบเอ็ดปีสามสิบสองปีนี้ ซึ่งก็เป็นเสน่ห์เราจะเห็นบรรยากาศของความเป็นยุคเฮเซเห็นบรรยากาศของความเป็นยุคเรวะเห็นการเฉลิมฉลองการสิ้นสุดศักราชและก็การขึ้นศักราชใหม่ของญี่ปุ่นในเรื่องนี้ด้วย เรื่องเกิดขึ้นที่ฮอกไกโดพี่โอจะขอขอเล่าเรื่องย่อๆเล็กน้อยตามที่เราได้เห็นในตัวอย่างเท่านั้นนะครับก็คือว่าพระเอกนางเอกเนี่ยรักกันตั้งแต่ตอนม.หนึ่ง เด็กคนนี้น่ารักมากซึ่งเด็กที่เล่นเป็นพระเอกรู้สึกว่านางเอกนี่น่าจะเป็นคนเดียวกันตั้งแต่ตอนมัธยมจนถึงมหาลัยนะหน้าเหมือนกันมากแต่ตัวเด็กเด็กผู้ชายเนี่ยพี่โอว่าหน้าตาน่ารักกว่าตอนโตตอนโตดูจะผอมแห้งแรงน้อยยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนโตก็เป็นพระเอกดังนะเดี๋ยวจะบอกว่าดังมาจากเรื่องไหนก็ ตัว เด็กเนี่ยเขาได้รับเขาช่วยเหลือแล้วเขาเห็นอกเห็นใจกันมาตั้งแต่เล็กแล้วเขาก็รักกัน และสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีวันทอดทิ้งกันแต่แล้วด้วยความเป็นเด็กด้วยความที่ครอบครัวของฝ่ายหญิงไม่ยอม เขาก็ต้องพลัดพรากจากกันไปในที่สุด เขาถึงกับนี่นี่เป็นเสน่ห์อีกเรื่องนึงที่พี่โอขอสปอยตรงนี้นิดเดียวนะครับที่นอกเหนือจากตัวอย่าง มันมีฉากที่พระเอก จับนางเอกไว้ไม่อยู่แล้วก็ต้องปล่อยมือออกจากกัน ทั้งทั้งที่เคยสัญญาแล้วว่าจะ อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วผู้หญิงก็เก็บความรู้สึกเก็บความทรงจำนี้ไว้จนโต ผู้หญิงคนนี้ก็มีตั้งปฏิญาณว่า ชีวิตนี้ฉันจะไม่ปล่อยมือใครจะไม่ทอดทิ้งใคร อืมตรงนี้เป็นเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันกระแทก ก็เด็กนะเด็ก เด็กจะไปสู้แรงผู้ใหญ่จะไปอะไรได้ยังไงเด็ก อาจจะวาดฝันคืออยากจะช่วยเหลือผู้ชายอยากจะช่วยเหลือผู้หญิงผู้ชายมาจากครอบครัวอะไรก็ไม่รู้ในหนังไม่ได้บอกเลย ผู้ชายมีเด็กผู้ชายอยู่คนเดียวนะครับแต่บอกบอกแค่ว่าเป็นอู่ซ่อมรถหรืออะไรประมาณนี้แต่ผู้หญิง คือผู้ชายนี่มีความเป็นอิสระสูง มีความอิสระสูงครอบครัวไม่ว่าอะไรอยู่แล้วจะไปไหนมาไหนจะทำอะไรแต่ หนังไม่ได้กล่าวถึงครอบครัวเลยตรงนี้เป็นข้อบกพร่องของหนังแต่กล่าวของครอบครัวผู้หญิงว่าเป็นครอบครัวที่โหดร้ายทารุณทุบตีเด็กผู้หญิงมาตลอดแล้วก็ไม่เอาใจใส่ไม่ดูแลผู้หญิงก็เลยมาติดผู้ชายคนนี้เกาะ แล้วก็หวังว่าจะไม่ถูกทอดทิ้งแหละผู้ชายพยายามจะพาผู้หญิงหนีและหนีจากครอบครัวโหดร้ายอันนี้แต่ก็ไปไม่รอดผู้ชายก็พยายามจะสร้างเรื่องว่าเราจะไปที่นั่นจะไปอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายก็ จบเหตุการณ์ตอนมหนึ่งและมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พี่โอประทับใจ ว่ามันตรงกับใจวัยรุ่นเหมือนกันว่าแต่ละคนในช่วงมัธยมก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้ผู้ชายในเรื่องอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเป็นคนที่ดังเก่งระดับโลกในขณะที่ผู้หญิงขอแค่มีผู้ชายคนนี้คนเดียวก็พอแล้วผู้หญิงบอกฉันอยากเป็นคนธรรมดาแต่พอตอนโตขึ้นมันกลับกลับตาลปัตรผู้ชายก็ยึดความฝันของผู้หญิงผู้ชายในที่สุดก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาผู้หญิงกลายเป็นผู้หญิงที่เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก เหตุการณ์ผู้หญิง เนื่องจากว่า ถูกบีบคั้นถูกแรงกดดันมากมายมหาศาลทำให้เธอถีบตัวนะครับแล้วก็ผู้ชายอันนี้เราอาจจะเห็นในตัวอย่างบ้างผู้ชายก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาพบรักกับผู้หญิงบ้านๆธรรมดาแล้วในหนังเราก็จะเห็นในหนังตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงบ้านๆธรรมดานั้นเธอเป็นมะเร็งใช้คีโมหัวโล้นนะครับอันนี้คือแฟนของผู้ชายตอนโตแล้ว เราก็รู้แหละว่าเห็นในตัวอย่างแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คงไม่รอดหรอกแล้วเราก็ต้องคอยมาลุ้นกันว่าเขากับเธอซึ่งเป็นรักแรกในสมัยมัธยมจะได้กลับมาเจอกันแล้วจะสานสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันในอนาคตต่อได้หรือไม่เหล่านี้พี่โออยากจะให้ไปดูในโรงหนังเองแล้วก็เตรียมน้ำตาเตรียม <laughs> เตรียมทิชชู่เตรียมอะไรไปด้วยกันแล้วกันนะครับสนุกพี่โอชอบเรื่องนี้มากขอให้คะแนนเรื่องนี้ไปแปดเต็มสิบ ก็หักส่วนบกพร่อง บางประการออกเท่านั้นเองก็คือเรื่อง เอ่อครอบครัวที่ไม่กล่าวโดยละเอียดของฝ่ายชายและเรื่องของเพื่อนซึ่งเหมือนกับเป็นตัวละครที่จะช่วยส่งเสริมจริงๆก็ส่งเสริมเล็กๆน้อยๆแหละแต่เหมือนเป็นตัวประกอบที่เป็นใครก็ได้อะไม่ได้ทำ เป็นค่อนข้างจะเป็นแค่ตัวประกอบจริงๆแล้วเพื่อนน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้นะครับก็เพื่อนเพื่อนของสองคนทั้งทั้งตัวที่ชื่อทากาเฮชิเพื่อนพระเอกแล้วก็ทั้งยูมิที่เป็นเพื่อนนางเอกด้วยเขามีส่วนเพียงแค่เขาสองคนนี้รักกันรักแรกพบทั้งสองคู่เลยในวันเดียวกันวันวันจุดพลุดอกไม้ไฟเอ่อฮานาบิของญี่ปุ่นแล้วก็ เขา ทำให้การแต่งงานของสองคนนี้เป็นสาเหตุให้ผู้ชายกับผู้หญิงพระเอกนางเอกของเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนคนนี้มีบทบาทแค่นี้หลังจากนั้นแล้วก็มีบทบาทเล็กน้อยเช่นชวนกันกินเหล้าชวนกันปรับทุกข์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับพี่โอเสียดายมากสองตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เราจับจ้องอยู่ นอกนั้นก็จะไปกล่าวถึงครอบครัวของนางเอกคนที่สองซึ่งซึ่งให้กำเนิดบุตรสาวที่น่ารักมากเด็กๆเรื่องนี้น่ารักมากครับทั้งตัวละครเด็กชายเด็กหญิงตอนเล็กแล้วก็ตัวลูกของพระเอก พี่โอชอบที่ว่าถ้าแม่เขาสอนรักใครให้ไปกอดตรงนี้เป็น เป็นความรู้สึกที่ดีอิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอมมากแล้วก็ แต่ว่า ไอ้รักใครให้ไปกอดตอนนี้ใช้ไม่ได้ในยุคนี้นะครับยุคโควิดนี้ เรื่องนี้นำแสดงโดย พระเอกที่พี่โอชื่นชอบมากก็คือมาซากิ สุดะนี่แหละเขาก็คือ คาเมนไรเดอร์ดับเบิล คนที่เป็นแพทริกนะครับคนที่เป็นอยู่ในห้องแลบ หน้าตาใสๆตอนเด็กหน้าใส กิ๊กมากโตขึ้นมาทำไมดูผอมแห้งแรงน้อยอย่างนี้ก็ไม่รู้แต่พี่โอก็ชื่นชอบแล้วก็ดูหนังเรื่องนี้จบพี่โอก็ย้อนกลับมาดูคาเมนไรเดอร์ดับเบิลเลยนะครับส่วนนางเอกนานะโคมัทสึมาจากเรื่องที่เราก็เคยชอบชื่อชื่อภาษาไทยเอ่อชื่อภาษาอังกฤษในประเทศไทยคือ My My Yesterday อ่าขอชื่อภาษาไทยก็แล้วกัน พรุ่งนี้ ฉันจะรักเธอคนเมื่อวานอะไรประมาณนี้แหละครับ Yesterday you tomorrow me ไม่ <laughs> ขึ้นขึ้นรูปให้ดูกันแล้วกันเพราะเดี๋ยวพูดชื่อเรื่องชื่อเรื่องมันชื่อยากมากแต่ก็เป็นหนังในดวงใจของพี่โออีกเรื่องหนึ่งครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซคุยกันได้นะครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอเค นิติเทพจะมีไลฟ์ประมาณเดือนละสองครั้งถ้าไม่ได้คุยกันในไลฟ์ก็ไปคุยกันใน Messenger Face Messenger Facebook ก็ได้ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นิติเทพโอเค และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอเค นิติเทพกดไลค์เพจด้วยนะครับ ก็พี่โอคุยสนุกใจดีรักเด็กก็เพื่อนเฟซพี่โอตอนนี้เพิ่งจะแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนน้อยกว่าเพื่อนผู้ติดตามใน YouTube ไปตั้ง สามพัน คน มี อีกหลายๆอย่างที่อยากจะคุยถึงหนังเรื่องนี้ว่าอยากจะให้ไปดูมากๆในโรงภาพยนตร์ความยาวของหนังยาวมากครับสองชั่วโมงสิบนาทียังใส่รายละเอียดต่างๆได้ไม่อิ่มของเราเลย ก็อยากบอกว่านอกจาก ความรู้สึกคือจะมีตั้งแต่ยุคพระเอกตอนเด็กยุคตอนโตยุคจนถึงยุคเรวะเนี่ย สลับไปสลับมาแต่ไม่งงนะครับ เรายังอยากจะให้ใส่รายละเอียดมากขึ้นคือเราอินเราติดกับหนังเรื่องนี้เราอยากจะให้มันยาวกว่านั้นยาวสักสองชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีไปใส่รายละเอียดกับตัวละครเล็กๆน้อยๆอื่นๆอีกก็ได้เพราะเรารู้สึกว่า รายละเอียดต่างๆที่เขาใส่มาเนี่ยมันน่ารักมันอบอุ่นแล้วมันก็โดนใจรวมถึงนอกจากครอบครัวของนางเอกคนที่สองแล้วเนี่ยยังมียังมีคุณป้าคนหนึ่งซึ่งอยู่ข้างบ้านนางเอกตอนเล็กที่ได้ไปคอยให้ความช่วยเหลือกันคนนี้ก็มีบทบาทสูงที่ประทับใจพี่โอนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับถ้าถือป๊อปคอร์นโค้กเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยหรือเอาออกมาสะสมตามอัธยาศัยแต่ทางที่ดีอย่าเพิ่งกินในโรงขณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะใครๆเขาจะระแวงเรื่องโควิด สิบเก้า แล้วถ้าเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอยาวๆแล้วพบกันในคลิปอื่นคลิปต่างๆครับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่จะคุยถึงหนังในดวงใจของพี่โอสิบเรื่องแล้วก็คลิป จุงกิงเอ็กซ์เพรสยังไม่ได้พูดนะครับแล้วก็เรื่อง เอ่อ หนังที่ทำรายได้สูงสุด เมื่อปีที่แล้ว ของโลกนี้และของอเมริกาด้วยนะครับพบกันในคลิปต่างๆขอบคุณครับสวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร